ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ แตกกิ่งก้านใบทานแรงลม ผลิดอกสีแดงน่าชวนชม ล่อแมลงมาดมทั่วทั้งป่า บุษบาตาคมไว้ผมยาว เริ่มโตเต็มสาวเบ้าหมายปอง ใครใครก็อยากจะริมรอง บุษบาสวดทรงสวยเกินใคร ให้เขาเด็ดให้เขาดมเสร็จแล้วก็สมฤทัยเขาได้ฟัดเธอแล้ว เขาก็ทิ้งเธอไปเหลือเอาไว้แค่เพียงน้ำตาที่รินไหล เขาไม่รักเธอแล้วรู้ตัวบ้างไหม พอเขาชื่นพอเขาชมไปหลงงมงายที่เขาแหลงว่ารักแค่คารมคมคาย เขานั้นหวังอย่างเดียวก็คือร่างกายของเธอรู้ไหม เป็นดังดอกไม้ อืมแจ๋ว